ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0954533087 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ 0954533087 นะครับ ทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ FC ก็สำหรับวันนี้นะครับหลังจากห่างหายกันไปนะครับ 3-4 วันเดี๋ยวมาแบ่งปันพระเครื่องกันเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็รายการที่ 1 ของวันนี้จะเป็นรูปหล่อนะครับของหลวงพ่อเงินออกที่วัดบางคลานนะครับ เป็นรุ่นปืนแตกนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ เสียงกลมนะครับหน้าเนนนะครับ FC ครับนี่นะครับเป็นพิมพ์หน้าเนนนะองค์นี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับใช้ ชนวนมวลสารเนี่ย ของ โลหะเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระบูชานะครับสมัยเก่าที่มีการ ชำรุดทรุดโทรมนะครับ แล้วก็เอามาหล่อเป็นชนวนมวลสารในรุ่นนี้นะครับของหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ FC จะมีทั้งหมดด้วยกันเนี่ยหลากหลายพิมพ์นะครับ องค์นี้นะครับสวยสมบูรณ์นะครับแล้วเป็นพระที่แท้ดูง่ายนะครับ FC เป็นพระที่แท้ดูง่ายนะครับนี่ เขาเรียกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นปืนแตกปี 2528 นะครับองค์นี้ สวยๆเดิมๆนะครับ FC ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ แบ่งปันให้บูชากัน 500 บาทนะครับผม 500 บาท องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าเนนนะ เป็นพิมพ์หน้าเนนนะครับสวยมากนะครับ สวยมากนะครับ FC ครับนี่ เดิมๆเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับ นานๆเจอกันอยู่แล้วนะครับพี่ขอ 500 บาทนะครับผม เป็นรูปหล่อยอดนิยมนะครับสายหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่ 1 500 บาท ต่อมารายการที่ 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวนเงินนะครับของหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับ FC เป็นแหวน เนื้อเงินนะครับแหวนตะกร้อนะพี่นะนี่รุ่นอายุ เขาเรียกว่าอะไรเป็นปี 2536 นะครับ เป็นปี 2536 นะแล้วด้านใต้ท้องแหวนเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อขวัญนะครับ วัดบ้านไร่แล้วก็เขียนว่า 36 นี่คือปีจัดสร้างคือปี 2536 นะครับเป็นแหวนหัวตันด้วยนะครับนี่นะครับหัวตันนะครับ แท้ดูง่ายๆนะถ้าเล่นนะต้องเล่นหัวตันๆแบบนี้นะครับ หัวแล้วก็ต้องเล่นที่มันมีรุ่นนะครับมีปีพศนะครับเพราะว่าจะเป็น ยุคที่ทันหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ในเสกนะครับถ้ารุ่นหลังๆนะครับ FC จะไม่มีรุ่นเขียนว่าปี 36 หรือว่าเป็นรุ่นสร้างศาลารุ่นสร้างสะพานนะครับ อย่างนี้เนี่ยใต้ท้องแหวนเป็นหัวตัน แล้วก็ มีตอก 36 ก็คือเป็นแหวนที่จัดสร้างในปี 2536 นะครับ อันนี้เป็นแหวนเนื้อเงินแท้ๆดูง่ายๆนะแต่แหวนเนี่ยสภาพจะผ่านการใช้นะครับเอาไปดัดนิดนึงก็สภาพจะสวยงามนะครับ ชิ้นนี้เอาไปแบ่งปันนะเอา 900 บาทนะครับแหวนเนื้อเงินนะพี่นะแหวนเนื้อเงินหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะเขาว่ากันว่าหมากัดไม่เข้านะครับในสมัยโบราณนั้นเขาเล่าขานกันมาแบบนี้นะครับ ต่อมารายการที่3นะครับจะเป็นนางพญานะอันนี้กุรงทอนะครับ FC เป็นพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับองค์นี้เก่านะครับนี่มีคราบลาดำนะครับ ร่องรอยการใช้พระเนื้อจัดมากนะครับ แบบนี้สวยเลยนะครับพี่ครับ นี่นะครับแบบนี้สวยนะครับ น่าใช้มากนะองค์นี้นะครับเดิมๆนะครับนี่เดิมๆนะครับ เป็นนางพญานะครับกุรงทอนะครับ FC ครับกุรงทอ สวยนะครับนี่น่ารักมากนะองค์พระ สวยแบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันให้เช่าหากัน 400 บาทนะครับ400 บาทนางพญาองค์นี้นะ สวยมากนะครับ400 บาทนะครับ นี่นะสวยๆแบบนี้นะครับนานๆเจอนะรายการที่ 3 ต่อมารายการที่4นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับขึ้นกุใหม่ที่ กุอมตะรสนะครับด้านหลังปั๊มตายางนะครับด้านหลังปั๊มตายางแล้วดูเนื้อพระนะครับเก่าๆมีคราบขี้กรุคราบฟองเต้าหู้นะครับ องค์นี้สวยแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่นะครับนานๆเจอนะครับแล้วก็มาแบ่งปันนะเอาราคาไม่แพงนะครับ400 บาทนะครับผม400 บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ FC ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ เก่ามากนะครับ องค์นี้เก่ามากสวยมากนะครับนี่ เป็นพระ ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับสมเด็จนะ องค์นี้400 บาทนะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กุอมตะรสนะครับรายการที่4ใครชอบใครสนใจปิดได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่5นะครับเป็นพระหล่อหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ FC องค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนื้อนี้เขียว ปีกทับทิมเลยนะพี่นะปีกแมงทับทิมเลยนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ปังซ่อนหานะแบบนี้นะครับ นี่ด้านข้างด้านข้างนะครับ คมชัดลึกนะครับพระสวยมีมิติดีนะครับ FC แบบนี้แบ่งปันให้เช่าหากัน400 บาทนะครับ400 บาท ราคาไม่ได้แพงเลยนะครับ400 บาท รายการที่5นะครับผม ต่อมารายการที่6นะครับก็จะเป็นจอบนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปี 2515 นะ แบบนี้เป็นกระไหล่ทองสวยๆนะครับ FC กระไหล่ทองสวยๆเอา400 บาทนะครับ นี่ตัวตัดประมาณนี้นะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยพี่ดูนะพระสวยคมชัดลึกนะครับ FC พระสวยคมชัดลึกแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมยังมีปวกอยู่เลยนะพี่นะ ยังมีพวกแมลงมีปวกอยู่เลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้ว ชุบกระไหล่นะครับเป็นกระไหล่ทองสวยงามชัดเจนดีแบบนี้นะครับ400 บาทนะครับ400 บาท รายการที่6นะครับผม ต่อมารายการที่7นะครับก็จะเป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นจอบรุ่นเก่านะครับ สภาพผ่านการใช้เนื้อหาจัดจ้านมากนะครับ นี่นะแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ผิวพรรณเก่าชัดเจนจัดจ้านนะครับ แล้วดูนะครับ FC นี่ ดูนะครับ ตามซอกแขนซอกหูนะครับ ลึกๆคมๆแบบนี้นะครับ ลึกๆคมๆแบบนี้ ขออนุญาตแบ่งปันให้ผู้ที่ชื่นชอบนะครับในสายหลวงพ่อเงินนะครับรายการนี้แบ่งปันเช่าหากัน400 บาทนะครับ400 บาทนะครับพี่400 บาท นี่เดิมๆเลยนะครับ รายการที่7นะครับผม ต่อมารายการที่8นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระครูวิชิตพัชราจารย์นะครับหรือว่าหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงชุบกระไหล่ทองนะครับ เขาจะเป็นเหรียญออกที่ระลึกในงานทอดกฐินสามัคคีนะครับวัดเทพสโมสรนะครับเป็นปี 2515 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดูง่ายมากๆนะครับผมเป็นพระที่แท้แบบว่าจ๋าๆเลยนะครับ ดูนะครับตัวตัด นี่นะครับตัวตัดยุคหนึ่งกว่านะครับ จะเป็นตัดทรายแบบนี้นะครับ นี่เหรียญนี้นะครับสวยๆเลยนะพี่นะใคร ชอบสายหลวงพ่อทบก็เดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ FC เหรียญสวยมากนะครับ เหรียญสวยมากนะครับแบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับพระครูวิชิตพัชราจารย์หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ500 บาทนะครับผม500 บาท รายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9อันนี้ก็จะเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ออกที่วัดทุ่งน้อยปี 2539 รุ่นนี้เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่ นี่นะ ถอดพิมพ์การจัดสร้างเนี่ยมาจากวัดบางคลานเลยนะครับ เป็นพระที่แท้ดูง่าย แล้วก็ชนวนมวลสารเนี่ยใช้พวก พระบูชาเก่านะครับ เนื้อระฆังเก่า แล้วก็โลหะเก่าๆในสมัยโบราณโบราณเลยนะครับนี่เห็นไหมด้านใต้ฐานเนี่ยจะต้องมีรอยเบ้านะครับ แบบนี้นะครับ เป็นรอยการเทหยอดเบ้ากระดกทีละองค์นะครับสำหรับ หลวง พ่อเงินนะครับออกวัดทุ่งน้อยนะครับ อันนี้เป็นยุคต้นๆนะ ขี้เบ้าตามซอกเนี่ยเห็นไหม ติดคมชัดเจนนะครับ อันนี้เอาไว้ขึ้นคอได้เลย นะครับ เอาไว้ขึ้นคอได้เลย พระสวยมากนะครับ ดูแล้วเนี่ยเพลิดเพลินนะครับ เพลิดเพลินนะครับนี่ เอาไป 500 บาทนะครับ องค์นี้ขอ 500 บาทนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ รายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9ต่อมารายการที่ 10เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรก เขาเรียกว่า เหรียญปีจัดสร้างในปี 2503 นะครับ รุ่นแรกเนื้ออัปปาก้านะครับ FC เนื้ออัปปาก้า นี่นะครับ ก็สมัยนั้นเนี่ยถือว่าร้อนแรงมากนะครับสำหรับ พระของหลวงพ่อแดงเนี่ยจัดสร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอกับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มีความศรัทธานะครับในหลวงพ่อแดงนะครับ พระของท่านเลยจึงต้องมีการจัดสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเส้นตำหนินะครับนี่ นะครับ FC ดูนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แบ่งปันกันไปเลยนะแบบนี้แบ่งปันกันไปเลยนะ เอาไป400 บาทนะครับ400 บาทเนื้ออัปปาก้ารายการที่10ต่อมารายการที่11นะครับก็จะเป็นเหรียญพระไพลีพินาศนะครับเนื้อทองแดงนะครับลงยานะครับ FC 2495นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหรียญท้องแอนแอนนะครับหลังแอนแอนแบบนี้นะครับ2495สวยๆเดิมๆแบบนี้นะนี่นะครับด้านคงด้านข้าง สวยงามชัดเจนดีนะครับชิ้นนี้ แบ่งปันให้สมาชิกร้านใจรักพระเครื่องนะครับ400 บาทนะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลงยา นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลงยานะ400 บาทนะครับรายการที่11ต่อมารายการที่12เนี่ยจะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบว่าเป็นสายไหนเลยนะ FC องค์นี้ไม่ทราบจริงๆเลยนะครับพระเนี่ยออกเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะเป็นเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้นะครับเก่าจริงนะครับเก่าจริง นี่นะพี่นะนี่เห็นไหม เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยงามดีนะครับ FC ครับ สวยงามดีนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่นะครับ ปิดตาเก่าไม่ทราบสำนักนะครับ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะครับ แล้วด้านหน้าเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ แต่เขาเลี่ยมไม่ตรงนะครับ เขาเลี่ยมไม่ตรงทำให้แบบดูผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปนะครับ เนื้อสำริดเก่ามากนะครับ ขอ 400 บาทนะเนี่ยขอ 400 บาทเนี่ยเขาน่าจะเลี่ยมไม่ตรงนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ 400 บาทนะครับผม รายการที่ 12 ประมาณรายการที่ 13 จะเป็นเหรียญพระครูภาวนาวิรัตนะครับ หรือว่าหลวงปู่ทิม เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับ สวยงามมากนะเหรียญนี้ 400 บาทนะครับ 400 บาท FC ท่านใดชื่นชอบเหรียญนี้ก็แบ่งปันกันไปได้นะ แบ่งปันกันไปได้เลย 400 บาท เหรียญสวยมากนะครับ คมชัดเจนนะครับ นี่นะครับ 400 นะครับ รายการที่ 13 ต่อมารายการที่ 14 14เนี่ยก็จะเป็นนี่ พระพุทโธน้อยนะครับของคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ ตรงบุญเติมนะครับ FC อันนี้จะเป็น พระแบบว่าสวยๆเลยนะ กดยันพิมพ์คมๆชัดๆแบบนี้นะครับ กดพิมพ์คมชัดแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะ สวยงามมากนะนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะ ก็แบ่งปันให้ผู้ที่ชื่นชอบนะครับสาย คุณแม่ชีนะ องค์นี้เนี่ยเอาไป 500 บาทนะครับผม 500 บาท รายการที่ 15 เนาะ ต่อมารายการที่ 16 นะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เป็นอาจารย์นองนะครับ ออกวัดทรายขาวนะครับ เป็นพิมพ์กลักไม้ขีดประมาณนั้นนะ ด้านหลังเนี่ยฝังตะกรุดแล้วก็มีกดโค้ดแบบนี้นะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ เผื่อใครชอบใจรายการนี้นะครับ แบ่งปันให้เช่าหากันนะครับ FC องค์นี้เนี่ยขอ 400 บาทนะครับ 400 บาทนี่เป็น พิมพ์กลักไม้ขีดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ อาจารย์นองนะปี 3 กว่านะครับ แบบนี้ ปี 3 กว่านะครับ พระแท้ๆดูง่ายๆนะ 400 บาทนะครับผมรายการที่ 15 ต่อมารายการที่ 16 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟแดงๆเดิมๆนะ เอาไป 350 นะครับ 350 นะครับ แบบนี้ สวยๆนะครับชัดเจนดีนะครับ สวยๆชัดเจนดีแบบนี้นะครับ FC 350 บาทนะครับ นี่ หลวงพ่อแช่มนะครับ วัดตากล้องนะครับ เหรียญผิวไฟแดงๆเลยนะครับ ยอดนิยมนะครับเหรียญนี้ยอดนิยม350รายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับองค์นี้ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่นี่ เห็นไหมองค์น้อยๆนะครับ มีปิดทองมานะมีปิดทองมา นี่นะครับมี ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังเรียบๆแบบนี้นะครับ เอาไป400บาท นะครับไม่ทราบที่นะครับขอ400บาทนะครับ FC ครับ400บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการที่17เนาะ ต่อมารายการที่18นะครับ18นี่จะเป็น พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับเขาเรียกว่า วัดพับนะครับ FC เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กวัดพลับนะครับ ดูเนื้อนะ FC นะหนึกๆแบบนี้เลยพี่ เนื้อเนี่ยหนึกๆแบบ เนื้อพระสมเด็จนะครับ เนื้อพระสมเด็จนะแบบนี้เลยนะครับ400 บาทนะ400 บาทตรงนี้ สวยงามนะครับพิมพ์เพิ่มชัดเจนคมชัดอยู่ในเลี่ยมด้วยนะ อยู่ในเลี่ยมด้วยรายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19นะครับก็จะเป็นงาแกะเก่านะชิ้นนี้เนี่ยผมดูเป็นหลวงพ่อกันนะครับ ผมดูเป็นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ นี่นะเป็นงาแกะเก่านะครับแล้วเลี่ยม โบราณนะอันนี้เนี่ยจะด้านหลังจะเป็นพระแม่นางกวักนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่นะ เอา400 บาทนะครับแค่เป็นงานแท้ๆนะ งานแกะเก่าเนี่ยก็คุ้มแล้วนะพี่นะ รายการที่19นะครับผม ต่อมารายการที่20นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ ด้านหลังเป็น เขาเรียกว่าปั๊มวงเดือนนะเป็นปั๊มวงเดือนนะ เป็นเหรียญที่เขาลองพิมพ์นะครับ เนื้อตะกั่วเก่า นะครับผมเนื้อตะกั่วเก่าแบบนี้นะครับ นี่ สวยงามดีนะครับพี่สวยงามดี แบบนี้เลย นี่นะครับเขียนว่า หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ FC ครับ วัดโคสิตาราม สวยมากนะ เหรียญนี้สวยมากนะ เอา400 บาทนะครับ400 บาทรายการที่20ต่อมานะครับรายการที่21เป็น หลวงปู่ทวด97นะครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ และดูนะครับเป็นเนื้อว่าน97พิมพ์ใหญ่ สภาพนี้สวยนะครับมีเม็ดแร่ต่างๆนะ มีเม็ดแร่ต่างๆนะครับสวยงามดีเลยนะครับองค์นี้ และดูนะครับ เม็ดบงเม็ดบัวนะครับคมๆนะครับ ใบหน้าใบตานะครับคมชัดดีนะครับพี่ตามซอกหูลึกๆนะครับแล้วดู นะครับแล้วดูนะครับ นี่นะครับ เอาไป800 บาทนะครับผม800 บาทรายการที่21หลวงปู่ทวด97นะครับ ต่อมารายการที่22จะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ FC องค์นี้เนี่ยเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะครับแบ่งปันให้บูชากัน 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทเป็น เนื้อผงคุกลักนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับนี่ นี่นะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ FC และดูเลี่ยมเงินนะ หนาตึ๊บนะครับพี่หนาตึ๊บนะครับ เอา 1,600 บาทนะครับปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน รายการที่22ต่อมารายการที่23จะเป็น พระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนปี05นะครับองค์นี้ ปี05เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ พระหล่อโบราณนะ วนะโลหะเนี่ยเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับ หลวงพ่อทบก็เป็นพระยอดนิยมในเรื่องสายเหนียวนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะถ้าอยู่โซนภาคกลางนะครับ หลวงพ่อทบนะครับเมืองมะขามหวานนะครับเพชรบูรณ์ องค์นี้ก็พระสวยสมบูรณ์เลยนะ FC พระสวยสมบูรณ์เลย เป็นพิมพ์พระสังกัจจาย หล่อโบราณแบบนี้เอา500 บาทนะครับองค์นี้ เก่าบึกนะครับ500 บาท ต่อมานะครับจะเป็นเหรียญแม่ทัพนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ อายุครบ90 ปีนะครับพระครูยานวิราชนะครับ นี่อันนี้เป็นบล็อกไม่มีดาวนะครับนิยมสุดๆนะครับ กองบัญชาการกองทัพภาคที่1นะครับ นี่เป็นบล็อกไม่มีดาวนะ นี่นะครับนิยมมากนะครับเหรียญนี้ ไม่ใช่ว่านิยมมากคืออะไรเป็นเหรียญที่นิยมนะครับในรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเป็นบล็อกไม่มีดาวนะครับก็ราคานะครับแบ่งปันให้ FC สายหลวงพ่อแดงนะครับหรือว่าใครอยู่เพชรบุรีอยากได้เหรียญนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันกัน400 บาทนะครับ400 บาทเป็นเหรียญแม่ทัพนะ หลวงพ่อแดงขอ400 บาทนะครับ รายการที่24ต่อมารายการที่25นะครับ25ก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะเป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับ องค์นี้หล่อโบราณนะ ผิวเก่าๆคราบขี้เบ้าเก่าๆแบบเนี้ย และดูตัดข้างนะ องค์นี้ คลาสสิก นะครับ องค์นี้คลาสสิกนะครับนี่ เห็นไหม เดิมๆแบบนี้นะครับ คลาสสิกนะครับคลาสสิก400 บาทนะครับ400 บาท ถ้าชอบปิดได้เลยนะครับชอบปิดได้เลยรายการที่25ต่อมารายการที่26นะครับก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับองค์นี้ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เก่าๆเดิมๆ เป็นเนื้อ ตะกั่วเก่านะครับเนื้อตะกั่วเก่าปิดตาแจกแม่ครัวนะครับปู่สุขประหลอดขึ้นเลยนะพี่นะ องค์นี้ผิวประหลอดขึ้นเลย350นะครับ350รายการที่26นะครับ ต่อมารายการที่27ก็จะเป็นพระปิดตาเก่านะหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับองค์นี้เป็นปิดตาหลังแบบ นะครับ เป็นปิดตาหลังแบบนะครับหลวงปู่แก้ว วัดเครือวัน สวยนะครับองค์นี้สวย นี่นะครับ เอา400 บาทนะครับปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน400 บาท รายการที่27นะครับผม ต่อมารายการที่28ก็จะเป็นแหนบนะอันนี้ แหนบปี 2515 นะครับ พระพุทธโสธรนะครับลงยาสีส้มนะ ลงยาสีส้ม นะเอา500 บาท นะครับ เอา500 บาทนะครับเพิ่งได้มาเหมือนกันนะพี่นะ เนี่ยเดิมๆแบบเนี้ย500 บาทนะครับ500 บาท นี่นะครับ 500 บาทนะครับผมรายการที่ 28 ต่อมารายการที่ 29 นะครับก็ จะเป็นแหนบนะครับของหลวงพ่อเปื่องนะครับวัดบางคลาน ผู้ที่จัดสร้างนะครับพระเครื่องหลวงพ่อเงินในปี 2515 นะครับ อันนี้เป็นแหนบลงยาแดงนะ นี่ครับเห็นไหม เอา300 บาทนะครับ เอา300 บาทนะแหนบหลวงพ่อเปื่องวัดบางคลาน เดิมๆแบบนี้นะเดิมๆแบบนี้นะ300 บาทรายการที่ 29 ต่อมารายการที่ 30 นะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าออกที่วัดหนองหลวงนะครับวัดหนองโพนะครับ เป็นพิมพ์ A นะครับพิมพ์นิยมด้วยนะหลังคอตึงนะครับหลังคอตึง นี่นะครับ สวยงามเดิมๆนะครับ FC สวยงามเดิมๆนะครับนี่ ชัดเจนดีนะตรงนี้ เอาเท่าไหร่ดีพี่เอาไป300นะพี่นะเอาไป300รายการที่30ต่อมารายการที่31นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับ ปี2531เขาเรียกว่าเหรียญดวงเศรษฐีนะครับ และดูเส้นสายฝนนะครับ เห็นไหม เส้นขนแมวเส้นสายฝนนะเต็มเลยนะพี่นะ นี่นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟแดงๆแบบนี้นะครับ FC เอาไป400นะครับ400รายการที่31ต่อมารายการสุดท้ายรายการที่32นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ กระไหลทองนะปี2518นะครับเสมา8รอบ กระไหลทองสวยๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับชิ้นนี้ นี่มีต่อโค้ดนะครับต่อโค้ด3จุดเลยนะพี่นะ400 บาทนะครับเสมา8รอบหลวงปู่ทิมขอ400นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ